This or That Tippy Life สำหรับนักปล่อยเช่า ระหว่างปล่อยเช่าให้แบรนด์ที่มั่นคงกับปล่อยเช่าให้ SME ขยันและโตไว
แบรนด์ใหญ่ที่มั่นคงค่ะ เพราะว่าชอบทำงานกับทีมที่เป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็การพูดคุยเนี่ยมันก็ชัวร์กว่านะคะ
ระหว่างเลือกตึกแถวเก่ารีโนเวทให้เช่ากับซื้อโกดังสำเร็จรูปให้เช่าได้เลย
ซื้อโกดังสำเร็จรูปปล่อยเช่าค่ะ อันนี้มันก็สะดวกดีแล้วก็เป็นสายที่เราถนัดด้วย เพราะว่าชอบซื้อของใหม่ๆนะคะ มาปล่อยเช่ามากกว่าที่จะต้องมาเช็ค ซึ่งในของเก่าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าระบบอ่ะมันมีปัญหาอะไรบ้างซ่อนไว้อยู่ก็ไม่รู้ค่ะ
ระหว่างทำสัญญา 3 ปีที่มั่นคงกับทำสัญญาปีต่อปีที่ยืดหยุ่นและปรับค่าเช่าได้
ชอบ3 ปีค่ะ ยิ่งยาวยิ่งดีค่ะ
ระหว่างคนเช่าที่เจอปีละ2ครั้งแต่ตรงเป๊ะกับคนเช่าที่คุยเก่งแต่ขอต่อราคาตลอดเวลา
ชอบคนเช่าที่นานๆเจอทีแต่ตรงเป๊ะค่ะ จริงๆเราไม่ต้องเจอกันบ่อยก็ได้นะคะ แค่เรารักษาสัญญาที่ให้กันไว้ก็พอค่ะ
พัฒนาที่ดินเปล่าทำเลดีๆ สร้างตามสไตล์ลูกค้ากับซื้อของพร้อมใช้และปล่อยให้เช่าได้ทันที
ชอบซื้อของพร้อมใช้และปล่อยเช่าได้ทันทีมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันเห็นเลยว่าของมันเป็นยังไงและลูกค้าชอบไหมแล้วก็ปล่อย